สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่ๆจ๋าฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูผลกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับของวันที่ 28 ซึ่งแอดให้วิ่งรูดที่ 5 4 8 เน้นไปที่ 5 นะคะ เน้นไปที่ 5 มาดูผลในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ 2 4 9 นะคะล่าง 75 2 4 9 แอดเน้นไปที่ 46 กับ 49 นะคะมา ล่าง 75 75 มาในแนวทางเลขทูบในกลุ่มนะคะสำหรับในรอบพิเศษ 3 2 4 นะคะ วิ่งรูดที่ 4 นะคะ ล่าง 4 3 4 มาบนมาล่างเลยนะคะแอดเน้นแอดมี 3 4 3 แต่ว่าเสียดายไปเน้นที่ตัวนี้นะคะ ในรอบปกตินะคะ 1 5 7วิ่งรูดที่ 5 เน้นไปที่ 5 มา ล่าง 58 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับในรอบ VIP 3 8 6 วิ่งรูดที่ 8 นะคะ มา 8 6 แอดหลุดไปนะคะล่าง 50 ก็วิ่งรูดที่ 5 มา สำหรับในชุดโค้งสุดท้ายรอบนี้นะคะ มา 3 คู่นะคะ พี่ๆจ๋ายินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ นำแนวทางของแอดไปเสี่ยงโชคนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เข้ามารับชมแนวทางของแอดแล้วก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะพี่ๆจ๋าถ้าเจอโฆษณาก็ฝากรับชมให้ด้วยนะคะ แนวทางทุกๆ แนวทางแอดก็ทำเต็มที่เนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะพี่ๆจ๋าจะได้มีแอดก็จะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ มิตรภาพดีๆมีให้กันเนาะพี่ๆจ๋า มาตามต่อกันของวันที่29เนาะแอดก็เขียนไปก็จะหลงบันที่ไปละ ปากกาก็หมดมา ฮานอย แป๊บนึงนะคะแอดเปลี่ยนปากกาก่อนเดี๋ยวจะมองไม่เห็น ฮานอย ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายดูตัวหนังสือแอด เด่นตัวเด่นที่สุดนะคะ ตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะก็จะมี เดี๋ยวนะ มี9 2แล้วก็7อันนี้ก็คือรวมทั้งหมด4หน่อยนะคะพี่ๆจ๋าเด่นสุดก็คือ9นะ3ตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า9แอดมีตัวไหนกันบ้าง2มีตัวไหนกันบ้างแล้วก็7มีตัวไหนกันบ้าง สำหรับ9แล้วนะคะ แอดมี92 95 25 27นะคะ ส่วน7นะคะแอดมี78 79นะคะอ่ะมาตามต่อกันนะคะสำหรับ ฮานอยชุดโค้งสุดท้ายตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้น9นะคะ9ไปที่92นะคะใครไม่ชอบ92กลับหัวเป็น62เนาะสูตรการคำนวณ62ก็มีนะคะ25นะคะ78อย่าลืมนะไม่ชอบ9กลับหัวเป็น6นะคะ92หรือ62มีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋าฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ